เอฟ ซี บอกว่าบ่เห็นเพิ่นนานนะครับวันนี้ก็เลย มาเลาะมาเล่นน้ำเบิ่งป่า เบิ่งเลยครับร้านเพิ่น เหรอ เอฟ ซี เยอะขนาดนั้นเนี่ย
เยอะจริง
จะโคกแล้วฮะ
ว่าหลายครกแล้วจะหมดแล้ว
อันนั้นเด้
อันไหน โอ้ข้าวมันไก่กล่องละยี่สิบเปิดดูได้น้ำจิ้มยังไม่ตักค่ะ
เอ้ย เหลือเลยดิ เหลือสี่กล่องเหรอ
เหลือเรือลายอยู่ในหม้อกันยัง
อ๋อ
เฮาอันนั้นเฮาบ่ทันได้ตักเบิดเฮา
สาบาท
จ้า
ข้าวมันไก่ปะ
กินข้าวมันไก่ออกเมื่อนะ
โอ้ตัวตัว
ลูกค้าเขาก็ถามหามะตูมคือบ่มา
แน่นอน
โอ้ยมะตูมก็ยาก
เมื่อเช้านี่ค่อยลงไปทำงาน
<laughs> เป็นหยัง
วันหยุด วันหยุด
เอ๊ะมันวันหยุดบ่
จักจี
ฮะ
มันจักจีเห็นมันเออ
แม่นเหรอ โอ้ยสมว่าบอกว่าพี่อยู่บ่ไปเฮ็ดงานเนาะ เอ้าถึงว่าอ้าวบอกว่าพี่คือบ่ไปเฮ็ดงานเขา
เจ้าคือมีคนซับ อันนั้นแท้สวยแท้
ว้ายเอฟ ซี เขาเนาะ
อ๋อ เอฟ ซี บ้านเลยนะ
โอ้ยแถวแถวเฮานี่แหละ
แม่นะ
มาสวัสดีนาง
แม่นว่าสวัสดิ์เหรอ
โมหูจักคนในบ้านเจ้าของ
จักแล้ว
เขามาจากกรุงเทพ
อันนี้บ้านสวัสดิ์เหรอ
เขามาจากกรุงเทพ
ห่านเขาก็ว่าอยู่เขาบ่ได้คุ้น
มาแม่นเหรอ
อืม
บ่มีมักนาวได้ตำมะขามซะเลยได้
เออหมักนาวคือแพงแท้
โอ้ยร้อยสามสิบพุ่นน่ะ
ไปซื้อละหน่วย น้อยๆสำนี่
บ่ต้องกินบ่ต้องกินบ่ต้องกิน
แค่นๆนะ สองหน่วยสิบบาท
บ่ต้องกิน
อย่างแพง
กินมะขามเปียก
อืมป่าแต่คักฮะ
คนจะให้ติดโควิดหลายมาถูมือเฮาเสียนอะไร
เออ แม่หมาไปแล้วนะ
ไปไส
โควิดนะเด็ก
ไปมือ
มื้อเช้านี่
บ่
เออ
อายานะ
กักตัวอยู่เฮือนนะเด็ก เออ ฮาน่าค่อยบอกแล้วว่าให้ใส่แมสดีๆว่ะ
เฮาบ่ใส่บ่ ใส่อยู่ใส่อยู่ทาง
ใส่อยู่ข้าง
เป็นอะไรเนาะ
โอ้ยเพิ่นคากแล้วเพิ่นกะมื้อนี้พอวันหยุดไปอันนั้นก็บ่ได้
เดี๋ยวมันก็หวิดไปใจเย็นๆ
ปลาแดกสามจองเป็นมาตรฐาน ไปเอสอยู่ทางไหนเขาเจ้าว่ามันจืด
แม่นเหรอแสดงว่าเขา
อืม เขากินเค็มไม่ดี
มาไกลด้วย
อ๋อเมื่อกี้นี่ตำหมกเพชรเหรอค่อยนึกว่าตำแล้ว สามสิบอ่ะนี่เหรอ
สามสี่
สามสิบจะกรัมก็
สองยุบ
ฮะ
สองยุบ
สองยุบยุบนึงนี่ซาบาทเหรอ
ยุบใหญ่
ยุบใหญ่ซาบาท
จ้า แล้วยุบ
สองยุบ สองยุบนี่คือ ไอ้นี่แต่ก็
เอาซิมไหม
ช่วยให้เพื่อน สิ
บ่เพชรปันใดบ่ถึงใจหรอก
คักคักคัก
กินกันแล้วลูก
ของเพื่อนนี่ฮะ
ของสาวยิปซี วันสวัสดิ์คำเต่าฮะ
หวานแซ่บ รสชาตินี่ <laughs> กินไหม
ใส่มะขามเปียก โอ้ยไม่เจอเด้
แทนหมักแทนหมักนิ้วอันนั้นเหรอแทนหมักนาวเหรอ
จ้ะ
อืม
วันนี้จะตำให้แม่ติ๋ม และจะตำให้เพื่อนคนนั้น
อืม หมักนาวมันคือแพงเหรอ
ฮะ
สองสามมื้อนี่แหละ
พริกก็แพงแล้วนะเมื่อวานเก้าสิบแล้วนะพริกสดนะ
อ๋อ แต่บะคงมันยังคือเก่า
วันนั้นห้าสิบ ตำหงยังคือเก้า
อ๋อ
บ่เป็นยัง
มันเป็นหยังเจ้
บ่เป็นยัง
เอาแต่ทุนก็พอแล้วเหรอ
แพงอยู่เลย อย่า ให้เขาขึ้นรถเขาจะขึ้นไป
อืม
ไปอย่างเหี้ย
สามสิบวันนี้
กินสองคนเหรอแม่แล้วว่ากินจะสี่ห้าคนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
สามสิบกินสองคนหมดดิ สาวบาทก็พอแล้ว
บ่มีผักเลยค่ะ ไม่เป็นอย่างค่ะ ข้าวปุ้นก็ไม่มีนะคะ ไอเขาสิว่าเขาเป็นโควิดกันเหรอเนาะ
ดีแม่มตัว อันนี้ฮะกล่องเลยเอ้าเปิดซะ ห้าเคนะ
นี่เนี่ย แม่ติมเจ้าเพชรบอก
สองหน่วย
ฮะ
ลองดู <laughs> เอาติดโคกเลยสัน
ก็พอแล้วเดี๋ยวเอาใส่รถ
เมื่อกี้นี่มันเพชรอยู่
โอ้ยเจ้าคือเว้าแนวนั้นเนาะบ้านนี้
บ่บ่บ่กระยาเอาสองหน่วยมันติดหกอยู่พอให้พอแล้ว
อืม งามไปเลย
โอ้ลูกค้าอย่างหลายเฮ้ยเมื่อกันเด้อ เออ ขนาด หลายรอบแล้วเด้อนี่ฮะ อันนี้อันนี้
ไปใช้ไปหาแม่จันลาบอก
ไฟอากาศ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เออวันหลังค่อยมาแวะนะ
อืม พระเจ้าถามหาไปถ่ายแม่เต่าก็ไม่แพงคนที่ เดี๋ยวทำเบิกไม่แพงเลย อันนี้กับลูกค้าหลายขนาด
โอ้ โอ้ยบ่แม่นมันรักดอก
เมื่อนี้เป็นเตอร์นี่คือหลายแท้ คน
มันเป็นแล้วคนมันหลายมื้อนี้ค่ะเขาเจ้าใส่ถุงเขาเจ้าบ่มากินแล้วเขาเจ้าย่าน
อ๋อ เจ้าก็คือบ่ใส่แมสสายาย เว้ยข้อกะย่านได้เหย
ฟ้าวคือกันนี่ล่ะ
อย่ามาฟ้าวแบบนี้ไม่เหย
มันบ่เห็นแหละ
โอเคครับเดี๋ยวไปทางหน้าก็ได้ มาถ่ายแม่เต่าบรรยากาศมันมีคนหลายขนาดแต่ว่าเขาเจ้าห่อกลับเขาเจ้าบ่ได้กินในพื้นในนี้นะครับ เจ้าก็ย่าน <laughs> โควิด เจอไปแล้วดีครับ